จบแล้วไฟแรงไม่มีตก กลับไปลงมือทำในพื้นที่อย่างไม่ยอมกัน ถึงเวลาสร้างคนรุ่นต่อไป พร้อมกันที่นี่วนเกษตรสีคิ้ว อาเคเดียฟาร์ม เปิดรับสมัครฝึกอบรมคนเกษตรสามขอขั้นเข้มข้น นำทีมโดยวิทยากรระดับประเทศ ดร.เกริก มีมุ่งกิจ อาจารย์เปี๊ยบพินิจพรมแดง และเครือข่ายพี่น้องสามขอ ความรู้แน่นเข้มข้นทุกกิจกรรมกลับไปทำได้จริง เกษตรที่ปลุกความเป็นตัวตนของคุณ เกษตรครบวงจรพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน เกษตรเตรียมเกษียณแลกสุขภาพแลกความสุข เกษตรที่จัดสรรที่ดินเปล่าเพื่อประโยชน์สูงสุด หากคุณมีสิ่งเหล่านี้เป็นแรงบันดาลใจ เตรียมกายใจให้พร้อมแล้วเรามาพบกัน
มาเข้าค่ายสามขอที่ ARCADIA FARM ก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะเลยค่ะ
ให้ความรู้ได้ดี ง่ายเข้าใจง่าย
ได้ทำจริงลงแรงจริงในหน้างานตรงนั้นจริงๆอะค่ะมัน
คือความอบอุ่นในความเป็นกันเองทั้งเจ้าของสถานที่ทั้งคุณครูผู้ถ่ายทอดความรู้นะมีการอบรมรุ่นที่สองเราจะกลับมาเยี่ยม
ถ้าคุณอยากรู้ คุณต้องมาอบรมเองนะคะ